18 ปีจังเห็นหน้า
โอ้ยกูมาเหลียใจซะเนาะ
18 ปีจังเห็นหน้า
เลี้ยงจังได้เลี้ยงลูกคอยให้เป็นนักเลงมันหมดเจ้าก็ได้มาเหลียใจแท้
หยับเข้ามา ใกล้ๆนะ
เทียบเป็นเขาขาเมียเจ้าของเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบอกว่าให้เลี้ยงดีๆเลี้ยงเป็นคนดี
ย้อนว่าฮักนี่แหละยายจืน
เล
ฮักกะฮักโพดฮักโพ
ยกอดเอาลูกแม่ สมกับความอยากพบพ่อ
ตั้งใจที่ไปหาเลี้ยงบุญบังไฟที่พากันไปหาอยู่
โอ้ น้องเจ้าแม่หักแพ้ ลูกแม่ ลูกแม่เอ้ย
ครับแม่
18 ปีที่แม่ให้เจ้าไปอยู่น้ำพ่อเสียวแม่เสียว ตลอดเวลา บ่มีมือใดที่แม่สิบ่คิดฮอดเจ้า เลือดในอกของแม่ แม่หักปานแตงแพงปานตา แม่บ่คิดบ่ฝัน ว่าพ่อเสียวกับแม่เสียวสิเอาลูกของแม่ไปเลี้ยง ให้จิตใจ เป็นคนใจดำปานนี้
แม่เสี่ยว
เป็นน้ำหมดเจ้านี่ละ
ขอโทษหลายๆเด้อแม่เสี่ยวเฮาหักลูกหลาย
แม่ครับ
ไม่ได้ตั้งใจสิเลี้ยงให้ลูกเป็นโจรเป็นผู้ร้าย
ให้ขอโทษ ที่เห็นกับพ่อกับแม่เช่นนี้
บ่เป็นหยังดอกลูก
แม่อย่าถืออย่าสา ยกโทษให้ผมหน่อยบ่ครับแม่
ลูกแม่เอ๋ย คำว่าลูกในอก คำว่าเลือดของแม่ ลูกของแม่สิพิทั่วฟ้าทั่วแผ่นดิน เจ้าก็เป็นผ้าขาวสำหรับแม่เสมอ พ่อกับแม่ เป็นคนที่เสียอภัยให้ลูกก่อนหมู่ อภัยให้ลูกของแม่ได้ทุกเวลา ทุกเรื่อง เจ้าคือลูกที่ดีของแม่ แม่นผู้อื่นเพิ่นสิว่าลูกแม่บ่ดี แม่ก็ว่าลูกของแม่ดีคือเก่า แม่อภัยให้เจ้าแล้ว
เริ่มต้นไหมล่ะเอ้ยเริ่มต้นไหม
แม่อภัยให้เจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง
พ่อก็บ่ถือโทษโกรธเคืองดอกลูก พ่ออภัยให้
แม่ครับ แล้วคนที่ใช้อยู่สิขา คนนั้นเป็นผู้ใดกันครับแม่
ลูกหลา
โอ้ลูกอภัย
ทรงวุฒิเอ๋ย นี่ก็คือชัยยุทธ เจ้าทั้งสองเป็นลูกของแม่ พวกเจ้าเป็นสายเลือดเดียวกัน ลูกของแม่สิเป็นสายเลือดแน่ละคุณบ่ได้ ลูกของแม่ต้องเป็นสายเลือดเดียวกัน
เป็นพี่เป็นน้องกันได้ล่ะอันนั้นพี่ชายดิ
สิแน่ละคุณกันบ่ได้ลูกหลา
พี่ชายผมบอกเสือ
เป็นพี่ชายของชัยวุฒิล่ะ
พวกเจ้าสองคนเป็นพี่กับน้องกันตัวลูก
นี่ทรงวุฒิพี่ชายของเจ้า
ขอโทษขอโทษไอ้นี่ล่ะ
ขอโทษอายซะลูกหลา
ขอโทษอายสรุปแล้ว
ไอ้สมบูรณ์ ผมใช้หยุดขอโทษอาย
ให้อภัยน้องสรุป
ทุกสิ่ง
ใช่
อภัยให้น้องซะลูกหลา
ทุกอย่างที่ทำลงไป
น้องนะลูกเด้อ
อายยกโทษให้ผมได้บอก
ให้อภัยน้องสรุป
เรื่องที่ผ่านมา ถือว่าไอ้ทรงวุฒิก็นี่ฝันไป ครอบครัวเฮามาเริ่มต้นใหม่ มีแต่พี่แต่น้องมีแต่พ่อแต่แม่ ไอ้บ่ถือโทษโกรธเคืองน้องลาดอก
อภัยให้น้องเนาะลูกหลานเนาะ
ไอ้อภัยให้น้องได้เสมอ
ไอ้ทรงวุฒิ ผมสิบอกเรื่องไพลินกับอาย ผมนะ บ่ได้มักบ่ได้หักไพลินดอก ที่ผมเก็บไป แค่ผมอยากเอาชนะอายซื่อ เรื่องไพลินน่ะผมยกให้อาย ขอให้อายมีความสุขกับไพลินหลายด้วยครับ
ดีแล้วล่ะลูกหลาน
ดีแล้วดีแล้วครับแม่
แม่
ชัยยุทธเอ๋ย
ครับแม่
เจ้าเป็นผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น เจ้าเห็นฝ่าที่หลังอาย เจ้าเสียสละให้อาย สำนีแม่ก็ตายตาหลับแล้ว
แม่ครับ
จะบอกตายไหมล่ะกูย่าน
ส่วนว่าแม่กับพ่อทั้งสอง ใช่หยุดนะ ที่ขอบวช แทนคุณพ่อกับแม่สากรพ่อกับแม่สิว่าจังใด
ดีแล้วล่ะลูก ถ้าคิดสิบวชแทนบุญแทนคุณ แล้ว จะหยุดสิอยู่กับไผล่ะลูก
แม่ ใช่หยุดกสิกลับขึ้นไปอยู่กับพ่อกับแม่คือเก่านั่นล่ะ ส่วนว่าแม่ วรรณภาน่ะใช่อยู่สิเที่ยวมาหาเอาดอก
คือดีแท้
ดียังยายจื้น
เอ้า มีพ่อสองคนแม่สองคนเนาะ ก็ดีตัวเอาเปรียบมูตัวเนี่ย
โอ้ยแม่นความไปจืนว่าลูก
มีพ่อสองคนแม่สองคนแต่ว่าสิไปอยู่ บึงการกีฬา
แม่ละครับป้าเจ
เที่ยวมายามกันเที่ยวมายามกันโอ้
ดีแล้วล่ะลูกหลาน
ย
ดีแล้วลูก
กี่หดตัวท้ายกูก็ได้เก็บบันทึก
ให้หยุดเอ๋ย
ครับแม่
เขายิ่ง
พ่อกับแม่ แม่วรรณภาผู้นี้เป็นผู้อุ้มทอง เป็นผู้ออก พ่อท้องมากเป็นผู้พ่อผู้บังเกิดเก่า แต่ว่า พ่อบุญเติมกับแม่บัวไลเป็นผู้เลี้ยง เพิ่นก็มีบุญมีคุณคือเก่า เพิ่นเป็นผู้เลี้ยงมาพาใหญ่
ครับแม่
ดีแล้วลูก พูดจากบุญคุณ
บวชแทนบุญแทนคุณเพิ่น แม่สิเป็นผู้จัดงานให้
เอาคือมาบวชพร้อมกันล้วนลาหรือเอาจังได
ส่วนทรงบุตร จัดงานแต่งงานกับไพลินซะ
จัดพร้อมกันเลยกีฬา
จ้า
จัดงานบวชกับงานแต่งพร้อมกันเนี่ย
ยายเจือน
จัดงานบวชให้ทรงบุตรจัด
คือสิดีแท้
ดีตัว มันจะค่อยบ่เปียงงัวหลายเทีย
เอเจน
เอ้า
จัดงานแต่งให้ทรงบุตร จัดงานบวชให้ชัยยุทธ
โอ้ดีดีดีเป็นนิมิตหมายที่ดีลูกก็ลาโอ้ ใส่เบื้องดูไพเรียน ดีใจมาลาโอ้ยจับมือกันไว้แน่อันนี้ฝุ่นเอาล่ำเลียงนี่เอาเปรียบมือก็ดอกพี่พ่อสองคนแม่สองคน จัดงานบักไงบักโตคือรวดจ้างหมอลำจ้างลิเกจ้างหนังตะลุงเอาเฮารวยเลยเนาะ
แมนอยู่ยายเจือน
มิแต่เศรษฐีงานจะเจ็ดมือเจ็ดขึ้นไปเลยล่ะ
เจจืนเอ๋ย ต่อไป ลูกของวรรณภา ทั้งสองคน ให้เป็นสายเลือดเดียวกัน สิเป็นสายเลือดแน่ละคุณไปบ่ได้ เพราะว่าเขาเป็นเลือดของวรรณภาผู้เดียว
มันบ่แม่นดอกหลา ลูกเขาเนี่ยจิตใจดีมากตั้งแต่สายเลือดอยู่แล้วมันเป็นน้ำผู้เสียมผู้สอนเพีย
แหมยายเจือน
ให้ตอกย้ำในเถอะ
ว่าท่านได้แล้วว่าท่านได้เศร้าเครียดอยู่ที่เดี๋ยวนี้
ยายจืนเจ้าจะเฝ้าว่าอะไร
ตามใจพ่อตามใจพ่อ เสี่ยมสอนหลานข่อยบ่ดีฮักกะฮักโพดฮักลูกบ่ถือกทั้งเตะปากจังหวะนี้เนี่ย
เอาก็คนมีเงินเนาะ
ง่อย โพดเนาะเงินกับเงินโพด
สรุปซะอย่าจืนมัน
ขอบคุณหลายๆค่ะนิทานเรื่องสายเลือดเนรคุณ จบบริบูรณ์ขอบคุณมีรักแฟนเพลงทุกท่านที่ติดตามหนึ่งเพชรเมืองชัยขอบคุณหลายๆค่ะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
มื่อนี้ทีมงานการแสดงหนึ่งเพชรเมืองชัยนะครับ จบไปครับผลงานนิทานในท้องเรื่องสายเลือดเนรคุณ นะครับซึ่งเป็นการประพันธ์เรื่องของกระผมเอง ทำการแสดงโดยทีมงานหนึ่งเพชรเมืองชัยทุกชีวิตนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามจากบรรดาแฟนๆที่เคารพทุกท่าน ยังหักและคิดฮอดหนึ่งเพชรเมืองชัยโดยดีเสมอมาขอบพระคุณครับบริษัทรถมีเดียสตูดิโอนะครับผมที่ให้โอกาสทีมงานการแสดงของหนึ่งเพชรเมืองชัยนะครับผมในผลงานเรื่องที่2นะครับไว้พ้อกันไหมในเรื่องหน้านะครับผมสิเปลี่ยนเรื่องล้ำเรื่องใดหนึ่งเพชรเมืองชัยจีนำความสุขความบันเทิงมาฝากบรรดาแฟนๆพี่น้องทั้งบ้าน อีกหลายๆเรื่องครับช่วงนี้นะครับที่ขออำลาพระจากพี่น้องในช่วงสุดท้าย จากการล่ำลองล่ำลาของนางเอกฉวีวรรณ ขันติและก็เต้ยล่ายาวๆขอบพระคุณหลายๆครับ
หันไปดูตะเวนขึ้น สวยมาแก่งคำคาย แสงแดดส่องพอไม้ไม้6 โมงไก่กว่าแล้ว ตี 5ผ่านมา เวลาหอดบอนนี่มันถึงที่อาวสาน พวกลูกหลานชาวคณะสมโภชงานเสร็จสิ้น แสดงศีลในคืนนี้ดีบ่ดีอย่าเป่านาย กราบลงเบิดทุกไฟ โอกาสดีจังคอยพอที่น่ายาสุเลือ โอ้ยเด้อน้อง พ่ออยากขอเตือนไว้บ่อยากจากจางหาย สุขสบายเด้อมวนมีดให้คิดเห็นดอกฉันบ้าง ขั้นแม่นไปทางกรรมขอนแก่นคำให้ไปแว แน่เด้อ อำเภอบานเหตุเป็นบอนอย่างไป แม่ให้แวยาม เชิญไปกินข้าวน้ำถามข่าวดอกเสาเฮือน มาตู่ภูมิเจ้าคณะทินละฐานมะนาวยาง นอนสวรรค์เด้อเจ้าจำเอาบ้านฉันอยู่บอกให้พ่อแม่หู เหนือใจคู่สู่คน ลำกันมาตั้งแต่ต้นจนสว่างดอกข้าตา หาบ่ สมอารมณ์ อย่านายสั่งน้องเด้อ พ่ออย่ากลายไปเป็นสู่ เมียสู่บ้านยา ฝากหัวใจไว้น้ำแน่ ส่วนว่าสาวหมอลำสิกลับเมื่อตั้งแต่หลังแต่ใจน้องหากหนาวน้อง ตกลงกลางสนามหญ้าเวทีลำกำคนนาง ฝังหัวใจไว้บอนนั้นอายอุ้มให้อุ่นสวง บ่ได้ลวงหลอกล่อปากเสน่ห์ให้แพ้หัก พระพรแผงสอนลักเข้าสู่ในใจแล้ว คุณพี่เอ๋ยตายก็ตายอยู่กับเจ้าเอาข่าวอีหลีบ่อิงอ่างไปทางอื่น เก็บเอาความคม เคือน สิกลับเมื่อสู่บ้านย่านฝันเพ้อปวงละเมอ นอกจากนี้สิหันอวยดอกลาลง ลาพาสงสามเณร ผู้เพิ่นเป็นสาวก นอพ่อที่งานเจ้า ลาเนื้ออาหารข้าวหวานพร้อมพำสาธาจะละตอนนอนแน่นอังอ ขอลา ใน เมื่อนี้ที่ไม่อย่าลืมฉัน เป็นอย่างบุญคุณนอพอศรัทธาฉันลาแล้ว คุณแม่เอ๋ย คุณแม่เอ๋ย บ่อยากหนีไกลแล้ว แต่เวลา หากมา ลาย พี่น้องอยู่จงมีชัย ขอลาไปในเทือนี้น้าลุงป่าคอยอยู่ดี ลาเวทีแสดงเรื่องเตียงนอนบนชั้นนั่ง จงสุขีสุขัง มีอายุวันนะให้สุขาภาละล้วน สมกับพรฉันมอบให้ สมกับพรฉันมอบให้ เด้อลุงป่า คู่สุข พี่น้องเอ้ย
วันนี้เตยล่ายาวๆอลาพระจากบรรดาแฟนๆพี่น้องทางบ้านสุภูสุคนกันแล้วกันครับเอาจวดบันนี้อาจารย์จวด
โอ้เงิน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 โอ้เงิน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 ละอำนาจก็เงินละคนปรารถนา ทุกคนละอยู่ในโลกาทุกคนละอยู่ในโลกาบ้านนอกบ้านนาไม่ว่าที่ใดไม่ว่าที่ไหนต้องการแต่เงิน เลี้ยวผู้เจ้าเห็นนาเลี้ยวผู้เจ้าเห็นนาเข้ามายิ้มปลอยไปลอยปอยลอยมาให้สาวลำนี่มอยน้ำอายเหตุจังได้คนไข่ไข่ คือเจ้าเอาไผน้อมันจังสิคองมาเอาเมีย นักลองมาเอาน้องผู้นักลำสอนนานา นานวลน้องนานานา นานวลน้องนาทางตาเจ้าสักไทยในทางตาเจ้าสักไทยในเอ้ยค่อยอยากเป็นไผพ่อแม่บ่ปอมสมพอเพียงกันแล้วไอ้สมพอเพียงไอ้กันแล้วกันแล้วกันแล้วไอ้กันแล้ว
น้องนี่เป็นสาวหมอลำน้องนี่เป็นสาวหมอลำเกิดมามีกรรมละไม่มีเคยสูญชีวิตน้องเกิดมาจนชีวิตน้องเกิดมาจนก็ไม่มีคนละสนใจไปปอง สนใจไปปองโอ้มองละมอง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 โอ้มองละมอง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 ใครเขาไม่มองไม่ยุ่งไม่สนเสียที่ละที่เกิดเป็นคนเสียที่ละที่เกิดเป็นคนสุดจะจนเกิดมาได้ค่าโอวาสนาไม่มีคู่ครองไม่ปองเถิดคุณไม่ปองไม่ปองเถิดคุณไม่ปองใครอยากจับจองเร็วไวเถิดนะไม่สนราคาไม่เกี่ยวหรอกนะค่าดองหากว่าคุณ จับจองชักจะรับรองว่าเป็นกันเองต้องสนุกคืนเคลงจะกล่อมมาเลงเพราะวันวิวาจะกล่อมมาเลงเพราะวันวิวา วาสนาสาวนั่งมาหน่อยสนาสาวมาลำมาหน่อยมาหวังรอกให้ส เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิรับเอาเงินได้จาก9 ล้าน9 ล้านใน9 ล้าน9 ล้านสิมีบานจากสิลังมาตั้งใจตายยังดอกพี่มามารอคอยใจจำ ให้ใจจำ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่